สวัสดีครับ คุยเฟื่อง ศิลปวัฒนธรรมจีน เราอยู่ในช่วงที่คุยกันถึงเรื่องราวของเทศกาลตวนอู่ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของเฉาเอ๋อธิดากตัญญู เรื่องราวของเฉาเอ๋อนั้นเล่าลือกันแถบมณฑลเจ้อเจียง เล่ากันว่าในสมัยตงฮั่น เฉาเอ๋ออาศัยอยู่กับบิดาสองคน บิดามีอาชีพออกเรือหาปลา วันหนึ่ง บิดาของเฉาเอ๋อได้ออกเรือไปในขณะที่มีพายุฝน แล้วไม่ได้กลับมาอีก ขณะนั้นเฉาเอ๋อมีอายุเพียงสิบสี่ปี เฝ้ารอบิดาอยู่ที่ริมฝั่งน้ำเป็นเวลาหลายวัน ก็ไม่เห็นบิดากลับมา ในที่สุด เฉาเอ๋อได้ตัดสินใจกระโดดลงไปตามหาบิดาในแม่น้ำ ในวันที่ห้าเดือนห้า ผ่านไปอีกหลายวัน ร่างของเฉาเอ๋อได้กอดร่างของบิดาลอยขึ้นมาเหนือน้ำพร้อมกัน ชาวบ้านแถบนั้นซาบซึ้งในความกตัญญูของเฉาเอ๋อ จึงยกย่องให้เฉาเอ๋อเป็นเทพธิดาแห่งความกตัญญู ต่อมาทางราชสำนักได้ทราบเรื่องราวของเฉาเอ๋อ จึงประทานป้ายธิดากตัญญูให้กับเฉาเอ๋อ ดังนั้นในวันตวนอู่นี้จึงถือเป็นวันธิดากตัญญูอีกด้วย ปัจจุบันนี้มีสุสานเฉาเอ๋ออยู่ที่เมืองเส้าสิงมณฑลเจ้อเจียง มีศาลเจ้าเฉาเอ๋ออยู่บริเวณริมฝั่งน้ำที่เชื่อว่าเป็นจุดที่เฉาเอ๋อกระโดดลงไป แม่น้ำสายนี้ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นเฉาเอ๋อเจียง และหมู่บ้านนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเฉาเอ๋อเจิ้น เรื่องราวของเฉาเอ๋อก็คงจบลงเพียงเท่านี้ ต่อไปเรื่องของวีรสตรีประชาธิปไตยชิวจิน ชิวจินมีชีวิตอยู่ในช่วงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด มีชื่อเดิมว่าชิวกุยจิน ชื่อรองเสวียนชิง ใช้ชื่อชิวจินเมื่อครั้งเดินทางไปศึกษาต่อที่ญี่ปุ่น ชิวจิ่นเป็นคนเมืองเส้าซิงมณฑลเจ้อเจียง บิดาของชิวจิ่นเป็นผู้ว่ามณฑลฝูเจี้ยน ครอบครัวของชิวจิ่นเป็นครอบครัวที่มีความคิดค่อนข้างจะก้าวหน้า ชิวจิ่นจึงมีโอกาสศึกษาเล่าเรียนร่วมกับพี่ชาย ซึ่งแตกต่างจากผู้หญิงจีนในยุคนั้น นอกจากนั้น ชิวจิ่นยังชอบฝึกวิทยายุทธ ขี่ม้าลำทวน ยิงธนูฟันดาบ จนถูกขนานนามว่าขุนศึกหญิงฮวามู่หลาน ต่อมาชิวจิ่งได้ใช้ฉายาว่าจิ้งเสียง แปลว่าประชันหาญ ดูจากฉายาที่ตั้งก็พอจะเดาได้ว่า ชิวจิ่นเป็นสตรีที่เรียกร้องความเสมอภาคและสิทธิสตรี ชิวจิ่นได้แต่งงานกับหวังถิงจินตามความประสงค์ของบิดา เมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี หวังถิงจินเป็นบัณฑิตหัวโบราณที่พยายามใช้เงินวิ่งเต้น เพื่อจะให้ได้ตำแหน่งราชการในกรุงปักกิ่ง ในขณะที่ชิวจินมักจะมีความเห็นต่อการปกครองของรัฐบาลแมนจูอยู่เสมอ และมีจิตใจฝักใฝ่ฝ่ายปฏิวัติ จึงทำให้ชีวิตสมรสไม่ค่อยราบรื่นนัก ไม่นานนัก ชิวจินก็แยกทางกับสามี และเดินทางเข้าร่วมการปฏิวัติในสมาคมถงเหมิง ของด็อกเตอร์ซุนยัตเซน ที่ประเทศญี่ปุ่น ในยุคสมัยกวางซี่ปีที่ สามสิบ หรือคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้า ต่อมาทางสมาคมได้ส่งตัวชิวจินกลับมาดูแลสาขาของสมาคมที่เมืองซ่างไห่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหก ชิวจินได้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์สตรีสารที่เมืองซ่างไห่ นอกจากจะเป็นกระบอกเสียงในการเรียกร้องสิทธิเสมอภาคของสตรีแล้ว ยังเป็นเวทีเปิดโปงการปกครองที่ล้มเหลวของรัฐบาลแมนจู ต่อมาได้ร่วมมือกับนักปฏิวัติสีสีหลิน ก่อตั้งโรงเรียนบ่มเพาะนักปฏิวัติ ต้าทงเสวยถัง ขึ้นที่เมืองเส้าซิง และประสานงานกับสมาคมสาขาจินหวา หลานซี เพื่อจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธ เตรียมการยึดอำนาจรัฐที่มณฑลอันฮุยและเจ้อเจียง เพื่อป้องกันเพศภัยที่อาจแพร่ผ่านถึงคนในครอบครัว ชิวจินได้ประกาศตัดความสัมพันธ์กับครอบครัวอย่างเป็นทางการในปีนี้ ในเดือนเจ็ดของปีต่อมาสีซี่หลินก่อการที่อันฮุยล้มเหลว สีซี่หลินเองพลีชีพในสนามรบ แต่ทางการแมนจูสืบทราบถึงความสัมพันธ์ของคณะปฏิวัติมณฑลเจ้อเจียง ในขณะที่ชิวจิ่นกำลังเตรียมก่อการขึ้นอีกครั้ง แต่ถูกทหารแมนจูได้นำกำลังเข้าปิดล้อมโรงเรียนบ่มเพาะนักปฏิวัติเสียก่อน ชิวจิ่นนำกำลังฝ่าวงล้อมไม่สำเร็จ ถูกทางการจับตัวได้ แต่ไม่ยอมจำนน จึงถูกประหารชีวิต ที่ประตูเฉียนถิงโขเมืองเส้าซิง ในวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันที่ ห้า เดือนหก ในปฏิทินการเกษตรของจีน ในขณะที่มีอายุเพียง สามสิบสาม ปีเท่านั้น ชิวจิ่นเป็นวีรสตรีที่ถูกชนรุ่นหลังกล่าวขวัญถึงมากที่สุดคนหนึ่ง เป็นบุคคลที่มีหลักฐานในประวัติศาสตร์ อย่างชัดเจน เรื่องราวของชิวจิ่น ถูกนำมาเขียนเป็นบทความ บทกวี เป็นนวนิยาย และสร้างเป็นภาพยนตร์ หลายครั้ง นอกจากนั้น ชิวจิ่นยังมีผลงานข้อเขียนและบทกวี ที่ตกทอดมาถึงคนรุ่นหลังอยู่อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งล้วนแต่เป็นข้อเขียนที่ปลุกเร้าจิตใจแห่งการปฏิวัติ และการต่อสู้เพื่อสิทธิสตรี คนยุคหลังจึงยกย่องชิวจิ่นให้เป็นวีรสตรีปฏิวัติ และกวีนักปฏิวัติ และเนื่องจาก วันเทศกาลตวนอู่เป็นวันกวีแห่งชาติ รำลึกถึง มหากวีเอกชีเหวียน จึงเป็นวันที่ระลึกถึง วีรสตรี กวีนักปฏิวัติชิวจิ่นอีกด้วยเช่นกัน เรื่องราวของเทศกาลตวนอู่ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ ในปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเทศกาลตวนอู่จะตรงกับวันที่ สิบ เดือนมิถุนายน ขอให้ทุกๆท่าน ประสบกับความเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพแข็งแรงในวันเทศกาลตวนอู่ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ